เมื่อกี้เวลาอย่าง ถวายอาหารประเคนอาหารกันงี้ ตอนที่เปิดไฟเสียงอธิษฐานนะ ให้ใครอธิษฐานตามไปได้บ้างนะ คือระหว่างที่ตักอาหารระหว่างที่ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็อธิษฐานไปพร้อมเลยใครทำได้บ้างทำไหมเก่งนะถ้าใครทำได้ คือมันไม่ว่าร่างกายจะทำอะไร คือจิตเราจะทำอะไรก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะคือแสดงว่าเก่งมากเลยแยกกายกับจิตได้ คือกายตักอาหารทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้ก็ทำไม่ผิดพลาด เราก็กายก็ทำงานได้ไม่ผิดพลาด แต่ถ้าเราต้องการใช้จิตทำงานอะไรก็ใช้ได้ใช้จิตทำงานได้อันนี้เก่ง ฝึกถ้าใครฝึกได้งี้เก่งคือกายเราก็ทำงานแต่ถ้าจิตเราอธิษฐานตามที่หลวงตานำอธิษฐานถ้าใครอธิษฐานเชื่อมต่อไปได้เลยมันก็ สุดยอดเลยคือกายก็ทำงานไปแล้วก็ เวลาพอ ไฟเสียงเปิดหรือเราจะอธิษฐานจิตหรือเราจะพิจารณาความตายมรณะอะไรเนี่ยแม้แต่กายทำงานอะไรในใจเราก็พิจารณาความตายมรณานุสติอสุภกรรมฐานเราพิจารณาได้ตลอด เพราะว่ามันแยกการทำงานของกายกับจิตได้โดยเด็ดขาดไปเลย อันนั้นจะเก่งมากเลยเพราะว่าเวลาร่างกายมันจะตายแตกดับขันธ์ห้าที่ทำงานขันธ์ห้าที่ตักอาหาร เนี่ยเราใช้ขันธ์ห้าตักอาหารว่าจะตักอะไรเนี่ยขันธ์ห้ามทำงานอันเนี้ย เราจะตักนู่นจะตักนี่อะไรอย่างนี้จะตักอันนี้จะตักอันนี้ไม่ตักอะไรเงี้ยนี่อะไรเป็นอะไรอันนี้มันคือใช้ขันธ์ห้าทำงาน แต่เรื่องไอ้จิตที่เราใช้อธิษฐานนั่นเป็นเรื่องของอำนาจจิต แล้วก็เราใช้จิตพิจารณาความตายมรณาสติอันนี้มันคือใช้จิตทำงานที่เป็นประโยชน์ อันนี้แยกการทำงานของขันธ์ห้าแยกการทำงานของกายแยกการทำงานของจิตได้อันนี้เก่งใครต้องฝึกอย่างนี้ต้องฝึกในท่ามกลางที่กายทำงานเราสังเกตเห็นหลายผู้ท่านหลายครั้งเวลาท่านกายทำงานอะไรท่านก็ไม่ จิตของท่านทำงานไม่ได้แยกไม่ได้ คือแยกจิตไปทำงานไม่ให้มีสติจะทำอะไรจะพิจารณาธรรมก็ไม่ได้จะพิจารณาสุภาก็ไม่ได้มันจะอธิษฐานจิตตามไฟเสียงทำพลังลมปราณอธิษฐานจิตไปก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ในขณะที่เราตักอาหารเนี่ยพวกท่านเอารสอาหารผ่านเนี่ยเราก็พอไฟเสียงเปิดเราก็อธิษฐานตามไปเลยเราไม่ต้องมานั่งอธิษฐานให้อีกทีนึง เราก็อธิษฐานตามไปแล้วก็จบในขณะที่ไฟเสียงจบเราก็อธิษฐานจบไปพร้อมเลย ไม่ต้องมานั่ง อธิษฐานตอนที่หลังจากตักอาหารเสร็จแล้วมานั่งอธิษฐานในทีมันต้องทำหลายรอบเลยขี้เกียจทำอย่างเงี้ย อันก็พวกนั้นก็ฝึกให้มันแยกการทำงานของกายและจิตไม่ว่าท่านจะขับรถหรือท่านทำอะไรเราขับรถไปทำงานต่างจังหวัดอะเดินทางระหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพขับรถไปทำงานเป็นผู้รักษาเป็นผู้รักษาหัวหน้าศาลต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ระหว่างที่ขับรถเราก็พิจารณาความตายพิจารณากายพิจารณาความตายพิจารณาข้อธรรมพิจารณาต่างๆเนี่ยเราก็พิจารณาไปตลอดทาง หรือเราจะสวดมนต์เราก็สวดไปตลอดทางคือให้จิตทำงานกายก็ขับรถไปไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยอะไร อย่างเงี้ยคือกายขันธ์ห้ามทำงานก็ ระแวดระวังภัยที่ขับรถไปไม่เกิดอุบัติเหตุภัยแล้วก็ส่วนจิตก็ทำงานจะทำงานได้จิตแทนที่จะเอาไปคิดฟุ้งซ่านไม่ประโยชน์มีแต่กิเลสตัณหามีแต่ความทุกข์ก็เอาจิตทำงานในเรื่องของพิจารณาความตายพิจารณาข้อธรรม พิจารณาธรรมไปมันก็จะเกิดประโยชน์แล้วก็บางทีก็สวดมนต์ใช้สวดมนต์ บางทีไม่สวดมนต์ก็พิจารณาความตายตัวส่วนใหญ่ชอบพิจารณาความตายเน่าเปื่อยผุพังแล้วก็ไปเรื่อยพิจารณาไปเรื่อย ก็ไปถึงเพราะว่ามันขับรถจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดไปเป็นพวกสาวนาสารสวรรค์แดนดินสกลนครขับรถต้อง10 ชั่วโมง ขับรถไปกลับ10 ชั่วโมง มันโอ้โหขับรถมันไม่รู้ทำอะไรขับคนเดียว ขับคนเดียวไปกลับทำงาน10 ชั่วโมงไม่รู้ทำอะไรดี ไปอยู่สวรรคโลกมาอยู่ทางเหนือนะขับรถจากกรุงเทพไป มันไกลมากเลยแล้วขับรถไปคนเดียวไม่ทำอะไรระหว่างทางขับไปคนเดียวก็ต้อง ไม่สวดมนต์ก็ต้องพิจารณาความตาย พิจารณาความตายอสุภกรรมฐานมรณะเห็นร่างกายเราตายเน่าเปื่อยผุพังหนอนขึ้นอืดเน่าไปเรื่อยๆเลยก็เล่นอยู่กับภาพเราเนี้ยอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตอุคคหนิมิตก็คือหน่วงภาพตัวเราตายปฏิภาคนิมิตก็คือไอ้เน่าเปื่อยผุพังหนอนขึ้นเต็มเลยอืดหนอนขึ้นเละๆๆแล้วไหลเป๊ะๆๆๆๆไป เป็น สลายเป็นดินน้ำลมไฟเอาไฟเผาหรือแต่โครงกระดูกก็เอาไฟเผา แล้วก็ไฟก็เผาเราโชนเป็นตัวหงิกงอสีดำๆ แล้วก็ไหม้จนไหม้จนเป็นขี้เถ้าตอนเช้าก็เป็นขี้เถ้าธุลี มาจากดินก็กลับคืนสู่ดินก็สลายกลายคือธรรมชาตินี้ก็จบแล้วก็พิจารณาใหม่อย่างเงี้ยซ้ำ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 ระหว่างขับรถดังนั้นเวลาไม่ว่ากายจะทำงานอะไรนะใจมันพิจารณาตลอดนะพิจารณาข้อธรรมไม่เว้นเลย มันก็เลยสามารถแยกการทำงานของจิตกับกายได้ดังนั้นเวลาขันธ์ห้ามัน จะทำอะไรจิตมันก็ทำงานมันไป จิตก็ทำงานไปให้ขันธ์ห้ามันเจ็บป่วยเวลาขันธ์ห้าจะเป็นจะตายอะไรต่างๆจิตมันก็ทำงานของมันไปอีกด้านหนึ่ง อย่างเงี้ย แต่บางคนท่านเก่งๆเพราะแม่ครูบาอาจารย์ท่านเก่งๆท่านผ่าตัดไม่วางยาสลบไม่ฉีดยาชาไม่อะไรเลย ท่านผ่าตัดแล้วท่านให้กายเขากายขันธ์ห้าถูกก็ผ่าตัดไปแล้วจิตของท่านก็ทำงานไปอีกอย่างหนึ่งหรือว่าเข้าสมาธิไป เนี่ย ท่าน บางที หมอก็จะไม่ยอม หมอเขาไม่ยอมที่จะไม่ยอมให้วางยาสลบอะไรเงี้ยก็ แต่ก็ไม่บอกว่าให้ทำอะไรเงี้ยอย่างหลวงปู่แหวนสุจินโนตอนผ่าเข่าก็ไม่ได้วางยา ก็ทำไปท่าน ก่อนที่จะผ่าเข่าท่านก็ ถามหมอว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะเสร็จ หมอก็บอกเวลา แล้วท่านก็ บอกว่าขอ นิดหนึ่งขอเวลานิดหนึ่งแล้วท่านก็ ส่งสัญญาณว่าผ่าได้แล้ว ไม่วางยาไม่วางยาผ่าเข่าไม่วางยานะ หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปท่านก็มีอยู่ข้างหนึ่งท่านก็แบบนี้เหมือนกัน ผ่าแล้วท่านก็ไม่ยอมวางยาไม่อะไรนะ อันนี้ท่านฝึกมาดีมากเลยฝึกมาเยี่ยมยอดมาก สามารถแยกออกไปเลย แยกกายกับแยกจิต ออกไปจากเด็ดขาดแต่ตอนหลวงปู่แหวนสุจินโนท่าน คล้ายๆเวลาที่ก็บอกว่ากี่ สมมติว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเงี้ย สมมตินะเราก็จำไม่ได้นะใช้เวลา2 ชั่วโมงแต่เวลามันเลยไปหน่อยอะไรนะท่านคล้ายๆกับเหมือนออกท่านก็บอกว่ามันจะไม่ไหวแล้วมันเลย มันอึดแล้วจะเสร็จยังเขาบอกจะเสร็จแล้วอะไร ก็ไอ้เวลาที่กำหนดไว้เกินไปท่านเริ่มปวดแล้วเริ่มอึดบอกว่าแค่อึดไม่ไหวแล้ว เนี่ยไม่ไหวแล้วอึดไม่ไหวไม่ไหวแล้วเลยเวลานี้ไปไม่ไหวแล้วคือบอกไว้2 ชั่วโมงแล้วมันผ่าเลยไปเงี้ยไม่ไอ้ที่เหลือก็ไม่ไหวแต่ว่าท่านกำหนดเป้าไว้เลยล็อกเป้าไว้อันนี้ก็เก่งถือว่า สุดยอดมากนะที่ทำได้แบบนี้ อันนี้เพื่อนต้องฝึกทุกอย่างฝึกทั้งนั้นต้องฝึกอย่างหนัก ฝึกเด็ดขาดนะ นั้นท่านไม่ฝึกเวลามันเกิดอะไรขึ้นมันโอ้กลัวไปหมดตอนขึ้นเขาใหญ่โดนช้างป่าล้อม13 เชือก ไปกับโยม ก็ขับรถตอนนี้พอฝูงช้างมาใกล้ๆ ก็ให้ดับเครื่องพอดีความจริงเขาบอกไม่ให้ดับเครื่อง ไปดับเครื่องแล้วก็เอากระจกลงเพราะไม่มีอากาศหายใจกลัวว่าเครื่องมันเสียงดังมันร้อนแล้วเดี๋ยวช้างป่ามัน13 เชือกมันล้อมรถ มันล้อมรถแล้วมันจะเครื่องมันด่างกลัวมันจะกระทืบรถ ทำลายคนในรถนะ ก็ดับเครื่องพอดับเครื่องให้กระจกแง้มนิดนึงให้มันดับพอดีไป โยมเขาสั่น พอสั่นปุ๊บไปกดไอ้กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติเวลามันเปิดแล้วเปิดหมดเลย <laughs> มันเลื่อนลงมาเลยพอช้างมันมาถึงแล้วมันเอางวงลอดเข้ามาในรถเอ้ยไปเปิดกระจกหมดเสร็จแล้วมันตอนนี้ช้างมันก็ต้องเอางวงลอดไปในรถมันต้อง13 เชือกจริงอย่างว่าเลยพอช้างมันมาล้อมรถแต่นั้นมันเอางวงลอดเข้ามาในรถโอ้โห ช้างต้อง13 เชือกมันซนจะตายแล้วลูกช้างอีกตัวหนึ่งมันซนมากแล้วมันก็ล้วงก็จักรแลน นู่นล้วงนั่นล้วงนี้ล้วงเนี้ยโอ้ย แบบว่าแต่ไอตัวหัวหน้ามันตาแดงเป็นไฟแล้วมีอำนาจจิตมันห่างอยู่ห่างเราสักไกลสักระยะหนึ่งนี่เราหายใจไม่ค่อยออกเลยเว้ยโอ้โหมันส่งอำนาจกระแสจิตมาตรวจว่ามีอันตรายต่อโขงช้างและลูกมันไหมขนาดหัวหน้าช้างที่เขาใหญ่เนี่ยไอ้เจ้าพลายเนี่ย มันเป็นตัวเมียนะครับว่ามันตัวเมียแล้วตามันแดงเป็นไฟแต่ตัวอื่นนะตาไม่แดงเป็นไฟแล้วมันส่งกระแสจิตมาหายใจไม่ค่อยออก มาแช่อำนาจจิต สะกดเข้ามาโอ้โห ยังอึดอัดอึดอัดเลยเว้ยเฮ้ยเก่งเว้ยก็เลยแบบว่าคล้ายๆกับไม่มีตัวตนออกไปรับแล้วก็แผ่เมตตาให้มันอ่ะ มันก็เหมือนรับรู้แล้วก็มันก็ร้องมันชูงวงขึ้น3 ครั้งเคารพทำความเคารพ3 ครั้งแล้วก็เราบอกไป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 แผ่เมตตาให้พาลูกไปหากินในป่าไว้อันตรายมากเลยแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ย รถลาก็เยอะอะไรเงี้ยอันตรายแล้วอันตรายคนอื่นด้วยเดี๋ยวเจ้าก็ว่า เขาไปชนเจ้าหรือเขาไปทำอะไรเจ้าก็โมโหแล้วก็ไปทำร้ายเขาอีกเป็นบาปกรรมไปเข้าป่าไปหากินให้ได้อาหารมีอาหารการกินอะไรที่มีความสุขมีให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์มีอาหารการกินอิ่มอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ไป เอาไว้มันก็ชูงวงเคารพ3ครั้งแป้นแป้นแป้นแล้วก็ มันร้องปุ๊บไอ้พวกโขงวันนี้ลูกมันขนาดซนๆยังกลัวมากเลย บุกป่าเสียงก้ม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 ก็ไปหมดนะ นี่ถ้าโอ้โหไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะ ฝึกมาไม่ฝึกมันแย่มากๆคือสติแตกอย่างเดียวร้องอย่างเดียวมันฆ่าเนี่ยที่มันนั่นเพราะว่า ตกใจอะช้างก็ตกใจมันเลยฆ่าตายอยู่เลยกระทืบรถมั่งอะไรตายอยู่เรื่อยตอนนั้นเราทำคดีอยู่ที่ ศาลขีคิ้วไปอยู่ศาลคิ้วไปช่องช้างมันกระทืบ คนเห็นรถตาย เพราะว่าพอไปตกใจเขามันก็ร้องวิดวายเลยอย่างลายงูมันเรื่อยๆอยู่ดี พองูมันเรื่อยๆก็นั่งฟังธรรมอย่างเงี้ยงูมันเรื่อยๆดีเราก็บอกนั่งเฉยๆเดี๋ยวงูมันก็เลยผ่านไปเอง มันก็ไม่ทำร้ายใครหรอก เพราะว่าแต่มัน ไอ้พวกที่มันกลัวเนี่ยมันพาเสีย มันไป ก็ร้องวีดขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นมาเนี่ยงูมันดีดตัวฉกเลย เนี่ยถ้ามันอยู่นิ่งๆเฉยๆมันก็ไม่ทำร้ายใครมันไม่ได้เจตนาจะทำร้ายเราหรอก พวกงูพวกอะไรเนี่ยเราไปเหยียบมันเข้าหรือว่ามันตกใจแต่นี้พอมันเลื้อยอยู่ดีๆพอไปร้องวีดขึ้นมาตกใจงูแล้วก็เนี้ย เราก็อุตส่าห์กระซิบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆงูมันเลื้อยมาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็เลื้อยไป ร้องวีดปุ๊บมันก็ มันดีดตัวแล้วมันดีดเด้งแล้วก็หมุนกลับฉกเลย แต่ดีว่าไม่โดนใคร ฉกไม่โดนใครเนี่ยสติพวกนี้ต้องฝึก สติเป็นเรื่องสำคัญมากฝึกสติถ้าเรามีสติแล้วมันก็จิตเราก็สามารถใช้อำนาจจิตเราเนี่ย ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประโยชน์เพื่อให้ตนเองและผู้อื่นทำให้พ้นทุกข์คุ้มครองได้อะไรได้อำนาจจิตจึงสำคัญนะ มันไม่ใช่ว่าเราทำอะไรแล้วก็เหม่อเพ้อเพลินฟุ้งซ่านปรุงแต่งฟุ้งซ่านเหม่อเพ้อเพลินปรุงแต่งฟุ้งซ่านไม่จิตใจอ่อนแอแบบนั้นไม่มีความหมายเลย จิตใจอ่อนแอทำอะไรก็ไม่สำเร็จถ้าจิตใจอ่อนแอทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าจิตใจอ่อนแอเพราะสติมันขาด สติขาดสมาธิขาดปัญญาขาดธรรมขาด สติหายสมาธิหายปัญญาหายธรรมหายสติมีสมาธิมีปัญญามีธรรมมี สติเป็นมหาสติเป็นมหาสมาธิเป็นมหาปัญญาเป็นพระนิพพาน สติอันเดียวก็ไม่หลายเนี่ยหลวงปู่ทาจะรู้ตัวแม่ครูบาอาจารย์สติอันเดียวสติอันเดียวก็ไม่หลาย เอวังก็มีด้วยประการราชนี